สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอรก็จะมาพูดถึงกรณีที่ช่อง YouTube น้องอรเกือบโดนปิดช่องค่ะ ทาง YouTube ได้ส่งการแจ้งมายังช่องของน้องอรเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา เวลาช่วงตีห้ามีข้อความระบุว่า ทีมของเราได้ตรวจพบสแปมความคิดเห็นที่ร้ายแรงหรือเกิดขึ้นซ้ำๆ จากช่องของคุณ เราจะยกเลิกช่องของคุณในวันที่ 12 กรกฎาคม เว้นแต่คุณจะหยุดกิจกรรมการสแปมทั้งหมดทันที หลังจากที่น้องอรได้อ่านข้อความนี้แล้วน้องอรก็กังวลใจเป็นอย่างมากนะคะ เพราะคิดว่าเราไม่เคยสแปมความคิดเห็นอย่างที่ร้ายแรงอย่างที่ว่ามาเลย แล้วเราจะทำผิดกฎอะไรยังไงตรงไหน จึงสอบถามทาง YouTube คำตอบที่ได้คือ 1. น้องอรตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ในช่องน้องอรโดยใช้คำซ้ำกันบ่อยๆ เช่น ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ 2. น้องอรได้ไปคอมเมนต์วิดีโอเพื่อนๆ ในวิดีโอที่เคยดูแล้วบ่อยๆ เนื่องจากเพื่อนๆยังไม่ได้ลงคลิปใหม่ ทาง YouTube เลยมองว่าเราไปคอมเมนต์เพื่อหวังให้ท่านอื่นๆเห็นคอมเมนต์เราจะได้ตามมาดูช่องของเรา เพื่อนๆท่านไหนที่ใช้คำคอมเมนต์ซ้ำกันบ่อยๆ หรือคอมเมนต์วิดีโอเพื่อนๆที่เคยดูแล้วบ่อยๆ ระวังให้มากๆนะคะ หรือเป็นไปได้ให้รีบลบคอมเมนต์ที่สุ่มเสี่ยง หรือคอมเมนต์ที่เราไปเม้นต์ในวิดีโอเดียวบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยนะคะ และในวันที่ 1 มิถุนายน เวลาประมาณตี 3ทาง YouTube ได้ส่งอีเมลมา โดยมีเนื้อหาใจความว่า สวัสดีคุณ Aon aon YouTube เราขอแจ้งให้ทราบว่า ทีมของเราตรวจพบสแปมความคิดเห็นที่ร้ายแรง หรือเกิดขึ้นซ้ำๆ จากบัญชีของคุณ ซึ่งเป็นการละเมิดนโยบายเกี่ยวกับสแปม การหลอกลวง และกลโกง เราแจ้งข้อมูลนี้ เพราะคุณอาจไม่ทราบว่าการกระทำนี้เป็นการละเมิดนโยบาย หลังจาก 14 วันต่อจากนี้ หากมีการละเมิดนโยบายสแปมความคิดเห็นอีก เราจะยกเลิกการใช้งานช่องของคุณทันที เพราะถือว่าได้ชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วว่า ความคิดเห็นประเภทนี้ละเมิดนโยบาย สิ่งที่ระบุในนโยบายนะคะ YouTube ไม่อนุญาตให้แสดงเนื้อหาที่มีสแปม กลโกง หรือการหลอกลวงอื่นๆ ที่แสวงหาผลประโยชน์จากชุมชน โปรดทราบว่าเราไม่อนุญาตให้ใช้ความคิดเห็นเพื่อเชิญชวนคนจำนวนมาก หรือโพสต์ความคิดเห็นซ้ำกันหลายครั้ง หากความคิดเห็นมีเจตนาเชิญชวนให้ผู้ใช้รายอื่นเข้าไปมีส่วนร่วมในช่องของคุณหรือเนื้อหาอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องบน YouTube เราจะถือว่าความคิดเห็นนั้นละเมิดนโยบาย สำหรับข้อมูลที่น้องอรนำมาลงนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยต่อผู้รับชมทุกๆท่าน หรือเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้องอรก็ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้น้องอรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ